ข้อมูลนะคะสำหรับ การจัดงานสดุดีวีรชนประจำปี 2567
ถ้าจะชมให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเชิญที่พิพิธภัณฑ์ได้เลยนะคะเวลา
โรงเรียนปากน้ำปานวิทยา ในชื่อชุดการแสดงสตรี วีรสตรีศรีสุริโยไทย ต่อด้วยการแถลงการถ่ายภาพร่วมกันนะคะของผู้ร่วมแถลงข่าว ภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะพบกับการแสดงชุดพิเศษจากโรงเรียนปากน้ำปานวิทยาค่ะ
ท้ารุกขชาธาร นงคราญองค์เอกแก้วกษัตริย์ งามนรัตกตเวที
ไม่ว่าคราใด ระยะปีทุกเจ็บแสนสาหัสไม่ว่าคราใด ที่ต้องทนและท้อหมดเรี่ยวแรงเมื่อยามนั้นฉัน อยู่ได้เพราะเธอ ไม่ว่าคราใด ที่ต้องทรมานและคมคืน ด้วยใจมั่นคงไม่เสื่อมคลายด้วยใจซื่อตรงจนชีพมลายด้วยใจภักดีเพราะมีผู้พ้องแข็งเกรียงไกร เพื่อแสงเกิดเจ็บเหงื่อหาเธอและฉันรวมล้อมใจ สุริโยไทย
ยอดเขาหลวงปู่การมาดูข้างแว่นนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่าในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มีศักยภาพและคงอยู่ได้ก็เรื่องของการดูแลของทางกองบิน 5 ของความมีน้ำจิตน้ำใจความเป็น เจ้าบ้านที่ดีของพี่น้องที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ
งานสดุดีวีรชน 8 ธันวาคม 2484 ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะฮะสำหรับในปีนี้เนี่ยปีค.ศ. 2 การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็คือมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนหลักของชาติ และศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ ผ่านกิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และเยาวชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นนะครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งพร้อมที่จะให้การสนับสนุนส่ง
สนับสนุนกิจกรรมในการจัดงานสดุดีวีรชน ในส่วนของทท.จะร่วมในการประชาสัมพันธ์ ในวงกว้างให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ ให้เดินทางมาท่องเที่ยวใน งานสดุดีวีรชน 8 ธันวาคม
2567 นี้นะครับ ทางกองทัพอากาศเนี่ยโดยกองบิน 5 เนี่ยได้กำหนดจัดงานสดุดีวีรชน 8 ธันวาคม 2484 ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคม 2567 นะครับ รวม 5 วันนะครับ ณ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์กองบิน 5 และบริเวณลานอเนกประสงค์สโมสรทหารอากาศกองบิน 5
ทางกองบิน 5 นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้แถลงข่าวนะคะ ท่านปรีดาสุขใจปลัดจังหวัด
สำหรับงานวันสดุดีวีรชน 8 ธันวาคม 2484 ปีนี้นะครับทางกองบิน 5 เนี่ยก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ผู้ที่ให้ความสนใจนะครับแล้วผู้ที่ต้องการมาท่องเที่ยวมาศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้เข้ามา เที่ยวในงาน ซึ่งปีนี้เราจัด 5 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับในงานเนี่ย ถ้าท่านเข้ามาเนี่ยก็จะได้รับทราบถึงประวัติศาสตร์นะครับ เรามีพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์กองบิน 5 นะครับ ให้ท่านได้ศึกษาความเป็นมาเป็นไปในวันที่เกิดเหตุการณ์ 8 ธันวาคม 2484 นะครับ ก็ท่านจะได้ทราบความเป็นมานะครับ แล้วก็ การสดุดีวีรชนเนี่ยเราได้ดำเนินการมาเนี่ย เป็นระยะเวลายาวนานมาก แล้วมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี จะมีการเดินเทิดเกียรตินะครับ แล้วก็มีการมี ทางผู้แทนผู้บัญชาการทหารจะ มาเป็นร่วมเป็นเปิดงานนะครับ ร่วมกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในวันที่ 7 นะครับ แล้วก็ส่วนในวันที่ 8 เราก็จะ มีดนตรีนะครับ จาก ดุริยางค์กองทัพอากาศนะครับ มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ส่วนกิจกรรมหลักๆของเราเนี่ย ขอเชิญชวนเลยครับ อันนี้เป็นสุดยอดเลยก็คือ พิชิตเขาล้อมหมวกนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะจัดกันเฉพาะในช่วงวันที่หยุดยาวนะครับ แต่ครั้งเนี้ยเพื่อเป็นการเชิญชวนการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเนี่ยเราก็จะมีจัดกิจกรรมในวันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ การพิชิตเขาล้อมหมวกถ้าเกิดจะมาก็ขอให้มาช่วงเช้านิดนึงนะครับ เราจะขึ้นไปแล้วก็จะลงมาก่อนเที่ยงนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีน้องๆทหาร แล้วในส่วนของแผนกกิจการพลเรือนของกองบิน 5 เนี่ยจะดูแลความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีการ เข้ามาชมเยี่ยมชมข้างแว่นถิ่นใต้นะครับ ซึ่งมีอยู่บริเวณประมาณบริเวณ เขาล้อมหมวกนะครับ สามารถมาให้อาหารได้น้องๆน่ารักครับเพราะว่าที่อื่นอาจจะไม่มีนะครับแล้วก็ทั้งนี้นั้นก็คือกิจกรรมที่เราจะมีขึ้นในช่วง งานสดุดีวีรชนเนี่ยก็จะมี การแข่งขันกีฬาเช่นการฟุตซอลนะครับล้อมหมวกครับนะครับแล้วก็มีเซปักตะกร้อนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ให้น้องๆเยาวชนเนี่ยที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่เข้ามาได้มีร่วมในส่วนของกิจกรรมนะครับมีการประกวดแต่งกลแต่งโคลงสี่สุภาพนะครับแล้วก็มีการ เขาเรียกอะไรประกวดวาดภาพระบายสีนะครับแล้วก็ อินโฟกราฟิกนะครับแล้วก็มีการ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีน้องๆที่มาทำคลิปวิดีโอสั้นๆในการแนะนำท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวของเราครับเมืองสามอ่าวนะครับที่อ่าวมะนาวนะครับก็ได้รับรางวัลแล้วก็มีการมอบรางวัลจากท่านผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ก็เชิญชวนนะครับเพราะถึงแม้เราจะจัดขึ้นทุกปีเนี่ยก็ผู้ที่มาแล้วเราก็อยากให้มาอีกนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยมาเราก็อยากให้มาได้มาเห็นบรรยากาศและได้มาระลึกถึงย้อนไปถึงวันวีรกรรมเมื่อ 83 ปีที่แล้วนะครับ 8 ธันวาคม 2484 ครับขออนุญาตเชิญชวนตรงนี้นะครับ